สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับช่วงของคลินิกเกษตรนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สหายเกษตรเคมีภัณฑ์เป็นผู้สนับสนุนการทำงานครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เราก็หยิบคำถามของแฟนๆรายการมานะครับอย่างคำถามจากท่านนี้นะฮะ ก็คือท่านถามว่า ขอสอบถามหน่อยนะคะ ปลูกต้นชมพู่น้ำดอกไม้ ไว้สังเกตเห็นใบเหลืองตรงกลางใบขาดธาตุอาหารหรือว่าเป็นโรคพืชคะ แล้วเรามีวิธีแก้ปัญหาใบเหลืองได้ยังไงแนะนำด้วยค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับแรกก็ต้องเรียนกับท่านผู้ชมว่า ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับก็เป็นชมพู่ ชนิดหนึ่ง นะฮะถ้าใครยังไม่เคยเห็นอลองแวะเวียนไปที่สวนราชพฤกษ์ในส่วนของอ สวนบัว นะที่เขาแสดงบัวนั่นนะครับตรงนั้นนะครับจะมีต้นชมพู่น้ำดอกไม้อยู่ท่านลองไปดูนะฮะ ทีนี้ อาการที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราก็ท่านก็คงจะเห็นว่าใบนั้นมันมีอาการเหลืองเป็นปื้นเป็นแถบเป็นแนว ถ้าผมเห็นเฉพาะแค่นี้นะ ผมก็จะวินิจฉัยว่า อันนี้เป็นเพราะแดดครับ อันนี้เป็นเพราะแดดนะแต่เดี๋ยวผมจะให้ข้อคิดอย่างนี้ คือถ้าเป็นเพราะแดด ท่านลองดูว่าที่ท่านถ่ายมาให้ผมดูเนี่ยเป็นทิศตะวันตกไหม และ สังเกตดูว่านอกจากแนวนี้แล้วเนี่ย แนวอื่นไม่เป็น นะนี่ถ้าเป็นเพราะแดดมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนหลังๆนี่เราต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยแดดที่แรงมากถ้าเผื่อว่าน้ำเนี่ยไม่ค่อยพอเพียงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการใบเหลืองไหม้เนี่ยได้ นะเพราะแนวเนี่ยมันเป็นปื้นแต่ นะแต่เนื่องจากผมไม่เห็นของไม่ได้เห็นทั้งต้น ท่านดูได้ง่ายอย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นอาการจากการขาดธาตุอาหารนะ มันจะไม่เป็นแนวเดียวครับ นะมันจะไม่เป็นแนวเดียวมันจะต้องเป็นสมมติว่านี่ถ้ามันเป็นใบล่างมันจะต้องเป็นใบล่างรอบต้นเลย นะถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าเกิดจากการใส่ปุ๋ยทีนี้วิธีการก็ท่านอันนี้เป็นวิธีดูอย่างที่หนึ่งวิธีดูอย่างที่สอง ก็คือว่าถ้าเราเห็นใบเหลืองอย่างนี้ อย่างน้อยๆที่สุด เราใส่ปุ๋ยนะฮะ สูตรสิบห้า สามตัวแล้วเลือกสูตรปุ๋ยที่มันมี กำมะถันแล้วก็แมกนีเซียมด้วย นะฮะเอาเป็นสูตรห้าตัวนั่นแหละครับ นะแล้วเฟสติลอนคอมบิเนี่ยฉีดพ่นร่วมไปด้วย ถ้าเป็นเพราะอาการขาดธาตุอาหารนะฮะท่านให้ปุ๋ยแบบนี้ฉีดเฟสติลอนแบบนี้อาการจะกลับมาเป็นปกติหมายว่าใบใหม่สิ่งต่างๆที่จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเป็นเพราะแนวแดด นะฮะก็สุดท้ายพอมันเหลืองอย่างนี้มากๆเนี่ยมันก็จะถูกเผาไหม้จนกระทั่งแห้งตายไปนะครับ นี่ก็เป็นคำถามหนึ่งจากการที่ท่านถามมาแล้วก็เป็นคำตอบของท่านในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด